สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพรกมลบางเพชร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1ค่ะ
ครับผมเด็กชายบุญวิทย์ตาชูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1ครับ
ดิฉันนางสาวกนกพรยรยาชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1ค่ะ พวกเราโรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม วันนี้จะมาสำรวจความหลากหลายของพืชไลเคน เพื่อเป็นดัชนีคุณภาพอากาศบริเวณเขาหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติรามคำแหง
โครงงานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจชนิด ความชุกชุม และรูปแบบการกระจายของพืชไลเคนตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ในพื้นที่เขาหลวง อำเภอคีรีมาศ เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการประเมินคุณภาพอากาศตามธรรมชาติ การวิจัยใช้วิธีสำรวจแบบลายทรานเซกระยะ 50 เมตร จำนวน 3 จุด ในระดับความสูงต่างกัน ผลการศึกษาพบว่า ความหลากหลายของไลเคนมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับคุณภาพอากาศบริเวณพื้นที่สูง และป่าที่ยังสมบูรณ์ ซึ่งสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการสร้างแผนที่ไลเคนของเขาหลวง รวมถึงสนับสนุนความรู้แก่ชุมชน และนักท่องเที่ยว เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ สอดคล้องกับเป้าหมาย SDG 15 การอนุรักษ์ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดสำรวจกันแล้วนะครับ
และตอนนี้เราจะไปสำรวจไลเคนกันนะคะ ไปกันเลย
เขาหลวง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย เป็นพื้นที่ที่สูงที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง เป็นแหล่งป่าต้นน้ำสำคัญของลุ่มน้ำยมและพื้นที่เกษตรกรรมในอำเภอคีรีมาศ และเป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับเส้นทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียง เช่น น้ำตกลำเกียวและน้ำตกสายรุ้ง ซึ่งมีระบบนิเวศป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา ที่มีความชื้นสูงตลอดปี พื้นที่ป่าดังกล่าวยังเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวสำคัญที่สร้างรายได้แก่ชุมชน เช่น การขายของที่ระลึก ผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ และบริการนำเที่ยวเชิงธรรมชาติ ซึ่งล้วนพึ่งพาความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก ไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการอยู่ร่วมกันของราและสาหร่าย มีคุณสมบัติไวต่อสารมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะซัลเฟอร์ไดออกไซด์และไนโตรเจนออกไซด์ รวมถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก ดังนั้น การตรวจพบไลเคนบางชนิด อาจบ่งบอกว่าพื้นที่นั้นมีคุณภาพอากาศดี ในขณะที่การลดลงของชนิดไลเคนสามารถสะท้อนภาวะมลพิษในสิ่งแวดล้อม เนื่องจากในปัจจุบันการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอาจส่งผลต่อคุณภาพอากาศและความสมบูรณ์ของพื้นที่ป่า การสำรวจไลเคนจึงเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญในการติดตามความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ และช่วยการวางแผนอนุรักษ์ร่วมกับชุมชนในระยะยาว วัตถุประสงค์ของการศึกษาของพวกเรานะคะ คือ การได้สำรวจชนิดของไลเคนที่พบในพื้นที่เขาหลวงอำเภอคีรีมาศ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างความหลากหลายของไลเคนกับสภาพแวดล้อม การประเมินคุณภาพอากาศ โดยอาศัยความหลากหลายของไลเคน และการจัดทำสื่อหรือแผนที่ Lichen Diversity Map สำหรับให้ความรู้แก่ชุมชนและนักท่องเที่ยวค่ะ สำหรับการศึกษาในครั้งนี้นะคะ พวกเราจะนำไปพัฒนาต่อยอด และนำไปใช้ประโยชน์ โดยการใช้ข้อมูลจัดทำแผนที่ความหลากหลายของไลเคนเพื่อการอนุรักษ์ การพัฒนาเส้นทางการเรียนรู้ Lichen Natural Trail ให้โรงเรียนและนักท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมให้ความรู้กับชุมชนเรื่องคุณภาพอากาศ และสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของอำเภอคีรีมาศค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ